สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเจ้า Mitsubishi New Lancer ปี ศูนย์แปด กันนะครับ ล้อแม็ก TE สามสิบเจ็ด ยางสวยๆ ใหม่ๆ ยางดอกหนาๆใช้ยาวๆครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ หล่อๆขนาดนี้รอคนมารับไปดูแลนะครับ แผงประตูหนังครับผม แผงคอนโซลลายไม้ เบาะหนังแท้นะครับ เกียร์ออโต้ เครื่อง สี่ จี สิบแปด พันหกร้อย ซีซีครับ ภายในก็ยังสะอาดดูดีนะครับ ปิดปิดประตูให้พ่อหน่อย ปิดประตูให้พ่อหน่อย อ่าปิด ห้องเครื่องก็ยังสวยๆนะครับ สะอาดสะอาด มีค้ำโช้คให้ครับ เดี๋ยวมาลองเข้าเกียร์ให้ดูนะครับ เกียร์ถอยเข้านิ่ม เกียร์ว่าง เกียร์ดี เข้านิ่มเหมือนกันครับ ไม่กระตุกไม่กระชาก เกียร์เข้าครบครับ แอร์เย็นๆนะครับ เครื่องเงียบๆนิ่งๆครับ ไม่กระตุกไม่กระชากนะครับ ช้างตัวน้อยของเรา รอที่จะรื้อจะงัดจะแงะแล้ว วันนี้ขอเท่านี้ก่อนนะครับ หวังว่าจะมี คนมารับไปดูแลเร็วๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ